การเบิกบุญ เบิกยังไงแล้วทำให้รวย เบิกบุญแบบไหน ทุกคนคะการเบิกบุญฟังไว้นะคะ มันจะมีคำแบบเหมือนกับแบบว่าเราอะค่ะต้องเหมือนขออนุญาตอะค่ะบารมีแห่งคุณอะอย่างครูอะค่ะครูขอบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือบางคนก็ พระพุทธเจ้าหรือว่าอะไรแบบนี้แล้วแต่นะคะขอบารมีของท่านนะคะโปรดประทานพรนะคะข้าพเจ้าขอเบิกบุญที่เคยสร้างไว้บางคนไม่มีบุญให้เบิก ทุกคนมีนะบางคนไม่มีบุญให้เบิกเพราะไม่ว่าจะเกิดชาติไหนก็สร้างแต่ความไม่ดีนะคะแบบไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่มีบุญให้เบิก เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้เลยว่าเรามีบุญให้เบิกไหมเราจงสร้างบุญในชาตินี้หรือระลึกถึงบุญที่เราเคยสร้างเฮ้ยเคยร่วมสร้างพระกับครูพี่พรเฮ้ยเคยร่วมกฐินกับครูพี่พรเฮ้ยเคยร่วมบุญกับพี่รุ่งเฮ้ยเคยไปทำบุญวัดนี้อุ๊ยเคยถวายดอกไม้ให้องค์เทพอุ๊ยเคยถวายน้ำหอมให้กับ วัดนี้อุ๊ยเคยไปทำสังฆทานอุ๊ยเคยไปร่วมบุญ ทุกคนให้เราอ่ะนึกถึงบุญที่เราเคยสร้างแล้วเราเบิกบุญเพราะถ้าเราอะค่ะเบิกบุญไม่เป็นทุกคนอานิสงส์แห่งบุญน่ะมันยังไม่มาถึงเราเพราะเราไม่มีบุญเก่าอะค่ะที่จะมาดูดเอาบุญใหม่มา ท่านจึงบอกว่ามนุษย์เราเบิกบุญได้นะคะมนุษย์เราทุกคนนะคะเบิกบุญได้แต่เราต้องรู้วิธีการนะคะให้นึกถึงบุญนะคะที่เราเคยสร้างสมมุติว่าวันนี้สมมุติว่าคุณเจอวิกฤตอยู่ตอนนี้หรือคุณรู้สึกว่าคุณขายของไม่ดีหรือคุณรู้สึกว่าทำไมถึงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรแบบนี้ค่ะทุกคนให้เราอะค่ะ ระลึกถึงบุญนึกเลยค่ะว่าเราอะตั้งแต่เกิดมาที่เราจำได้เฮ้ยเคยใส่บาตร อุ้ยเคยให้ทานคนขอทานอุ้ยเคยให้ทิปเด็กเสิร์ฟทุกอย่างเป็นบุญนะทุกคนแต่นึกให้ออกว่าตอนไหนคือไม่ต้องนึกเวลาหรอกแต่นึกให้ออกว่าคุณมีบุญอะไรบ้างนะคะนั่งนึกค่ะนั่งนึกถึงบุญเอ้ยเราเคยปล่อยสัตว์เฮ้ยเราเคยปล่อยนกปล่อยปลาเฮ้ยเราเคยช่วยเหลือชีวิตสัตว์เฮ้ยอะไรแบบเนี้ยให้เรานึกพอนึกเสร็จแล้วอะค่ะเราจงพนมมือแล้ว เหมือนขออานิสงส์แห่งบุญนะคะโดยอานิสงส์แห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้เคยสร้างไว้ ดีแล้วในภพชาตินี้หรือในทุกภพชาติอย่างเงี้ยค่ะขอเบิกบุญนะคะทุกคนบุญจากการ เป็นเจ้าภาพกฐินร่วมกฐินหรืออะไรก็พูดอยากพูดก็พูดไปให้หมดนะคะข้าพเจ้าขอให้บุญนี้จงปรากฏนะคะแก่ข้าพเจ้าในภพชาตินี้เดี๋ยวนี้เลย ขอบุญนี้ส่งผลให้ข้าพเจ้ามีบ้านมีรถมีชีวิตที่ดีมีกัลยาณมิตรที่ดีมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ทุกคนครูไม่ได้พูดเองนะคะ แต่ครูอ่ะคือพูดในฉบับของครูนะคะ แต่จริงๆอ่ะเขาสอนดีมากทุกคนท่านสอนดีมากชัดเจนเป็นคำพูดที่ละเอียดละเมียดละไมนะคะคนที่พูดเนี่ยก็พูดอ้างอิงถึงพระนี่แหละค่ะนะคะบางคนถามว่าสวดมนต์ในใจได้บุญไหมคะได้ค่ะถ้าใจคุณบริสุทธิ์ถ้าใจคุณนิ่งได้ถ้าใจคุณมันปิติได้หมดนะคะเพราะว่าเทพเทวดาท่านเป็นทิพย์ ท่านได้ยินเสียงในใจถ้าเป็นกุศลถ้าอกุศลท่านไม่เอานะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราสวดเสียงดังนะคะท่านก็จะยิ่งแบบ ได้บุญชัดเจนเหมือนกับแบบว่าได้รับได้มาฟังกับเราแล้วอานิสงส์การฟัง ธรรมะกับเราก็ส่งมาถึงเรานะคะทีนี้ท่านบอกว่า พอเราเบิกบุญได้ทุกคนเราทำแบบนี้ทำไมครูมีชีวิตที่ดีอย่างที่ครูเล่าให้คุณฟังครูขออโหสิกรรมทุกวันเบิกบุญทุกวันนะคะสร้างบุญทุกวันไม่มีวันไหนไม่สร้างบุญค่ะทุกคนแต่ถ้ารู้อันไหนบาปเลิกหยุดนะคะพอคิดว่าจะเป็นบาปแล้วหยุดเพราะเราจะไม่สร้างบาปเพราะบาปมันเกิดอานิสงส์เร็วแรง สุดๆนะคะทุกคนแต่อานิสงส์แห่งบุญ เกิดช้าแต่ถ้าได้เกิดชีวิตเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยทุกคนเหมือนครูเบิกบุญทุกวันนะคะเบิกบุญทุกวัน เบิกทุกวันได้ใช้ทุกวันทุกคน แต่ไม่ทำเพิ่มนี่อันตรายนะเพราะฉะนั้นการให้ธรรมะเป็นทานเหมือนที่ครูมาให้คุณเนี่ยครูได้บุญแบบ ล้นพ้นตัวเลยทุกคนคือการที่เรารู้แล้วเราปิติในบุญแล้วเรารู้สึกชอบธรรมะบทนี้เรารู้สึกว่าถ้าเราได้แบ่งปันถ้าเราได้พูดน่ะมันเป็นการที่เราไม่ได้รู้คนเดียว แต่เราไม่ได้มีจุดประสงค์เลยนะว่าจะให้ใครมามองเราว่าอุ้ยครูพี่พรนะแกธรรมะจ๋ามากแกปฏิบัติมาหลายปีแล้วต้องแบบซูฮกแกต้องเป็นลัทธิแกต้องไปอะไรไม่ต้องนะคะ